สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาลองเทสยางกันนะครับ จากที่ผมได้สอบถามไปว่ายางแบบไหนแรง ก็ตอบมาว่ามี น้าๆตอบมาว่าใช้ สิบหก รูสามมิลนะครับ อันนี้ผมก็วัดให้ดูเลยนะครับ สิบหก รูสาม ผมตัดยาง สิบห้า ยาง ยาว สิบห้า เซนนะ ไม่ถึง สิบห้า ดีแล้วครับ สิบสี่ นิดๆ สิบสี่ เกือบ สิบห้า สองฝั่งนะครับ ผูกตึงๆเลย ก็ ในเพจนะครับน้ามีน้าๆหลายท่าน บอกว่าถ้า สิบหก รูสามมิลเนี่ย ดึงไม่ไหว ก็ให้ไป สิบสี่ รูสามมิลแปซิฟิกนะครับ แต่ผมก็ ผมไม่ได้บอกน้าเขาไว้ว่า ยางเก่าผมเนี่ย ผมก็ใช้ สิบสี่ สิบสี่ เซน สิบสี่ มิล สิบสี่ มิล สิบสี่ มิลรูสาม มิลตัดยาว สิบสาม เซนเองนะครับ ผมก็ คิดอยู่นะครับ เห็นน้าๆหลายท่านบอกว่ามันแข็ง ดึงไม่ได้ ดึงไม่ไหว ผมก็สงสัยนะครับ ก็ต้องลองดู เพราะว่ายางเก่าผมก็ตัด แค่ สิบสาม เซนเองนะ สิบสี่ มิลรูเล็ก ยาง สิบสี่ มิลรูสามมิลผมตัด สิบสาม นี่ครับ มาดูการดึงนะ ก็ไม่ได้ดึงยากนะครับ ไม่ได้ดึงยากอะไรมากมายนะครับ แรงยังเหลือ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเส้นต่อไปผมจะลองตัด สัก สิบสาม สิบสาม เซน น่าจะดึงไหวอยู่ ลองเทสเลยนะครับ ยางแรงครับ ข้ามหลังไปเลยลูกนี้ อันนี้ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ดูจากสายนะครับ พอหมุนกลับมาพอสายตึงนั่นคือระยะจริงนะครับ ไม่ใช่ สายกำลังวิ่งแล้วบอกว่า ยี่สิบสามสิบ เมตรนะครับ พอสายวิ่งแล้วหยุดเนี่ย ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ระยะจริงนะครับ ต้องดึงกลับมาก่อนนะครับ ดึงกลับมาให้สายมันตึงนั่นคือระยะจริง นี่ครับ ดึง ยังเหลือครับแรงเกาะแข็งนิดหน่อยครับ กำลังดีๆเลยผมผูกตึงๆเลยนะ ก็ไม่ได้ แข็งอย่างที่คิดนะครับ แต่แรงนะครับ ผมตั้ง red dot ไว้ที่ ยี่สิบเมตรนะครับ เล็งตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนี่ก็ข้ามหลังทุกตัวเลยครับ
เหี้ยมัน โอ้ยมันเหินแบบ
อันนี้รู้สึกว่าลูกมันจะออกซ้ายนิดๆนะครับก็ปรับ red dot ให้ลูกกลับมาทางขวาหน่อยนึง เพราะว่ายังติด ยังติด ว่านิสัยว่าสายเก่าครับยางเก่าสิบสี่ ถ้าสิบสี่จะเล็งประมาณเนี่ยครับที่ผมเล็งแล้วลูกมันจะ ตกพอดี แต่อันนี้เล็งตรงไหนลงตรงนั้นเลย พอเล็งเผื่อข้ามหลังมันก็ข้ามหลังจริงๆ นี่ครับต้องกดลงมาต่ำนะ นี่คือวิธีการเล็งที่ถูกต้องนะครับ ให้ลูกกระสุนตกก่อนถึงตัวปลา เพื่อให้ลูกมันดำน้ำครับแล้วก็วิ่งเข้าหาเป้าหมาย ถ้าเป็นยางเก่าเนี่ย ระยะนี่ประมาณยี่สิบเมตรเนี่ย ต้องเล็งข้ามหลังนะครับ แต่สายไอ้ยางใหม่เนี่ยสิบหก มิลเนี่ย ไม่ต้องเล็งข้ามหลัง <laughs> เล็งใต้ตัวปลา โอ้มันแรงจริงแรงจริง ขึ้นยางก็ไม่ได้แข็ง นะครับไม่ได้แข็งอย่างที่คิดก็ยังไหวอยู่ อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยว จะตัดยางใหม่เอาสักสิบสามเซน ตัดยาวสักสิบ สิบสามเซนแรงๆเลยครับ สะใจดีนี่ก็ double kill ไป นี่ก็มายิงครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ได้ปลาเนี่ย หลังจากเปลี่ยนมา ก็วันก่อนก็ไปซัดปลากายมาปลาไม่ขึ้นนะครับ วันที่ผมยิงปลากาย ยิงไม่โดนขึ้นไกลๆนะครับดูวิธีการยิงนะ ผมจะยิงผมจะเล็งนะใต้ท้องนะครับ เออก่อนให้ถึงตัวปลาเนี่ยก่อนถึงตัวปลาลูกกระสุนต้องตกนะ แล้วก็มุดเข้าหาเป้าหมายนะครับ ดำน้ำไม่ค่อยดีนะครับลูก ไออันนี้เป็นหัวธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้หัวพอกนะครับหัวพอกสั่งมาแล้วแต่ยังไม่เอามาใช้ อย่าง ที่บอกนะครับบ่อนี้มันขึ้นไกลนะ ระดับแบบ สิบกว่าเมตรขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับที่มันลอยคอเนี่ยผมก็เลยต้องตั้ง red dot ไว้ ความแม่นไว้ที่ไกลๆ ผมตั้งตอนใช้ยางสิบสี่ครับ พอมาใช้ยางสิบหกก็อย่างที่เห็นนะครับ พุ่งเหินไปเลย แต่วันนี้มีเวลาน้อยครับนี่ผมยิงประมาณครึ่งชั่วโมงมีเวลาครึ่งชั่วโมงเพราะว่า ต้องไปทำงานต่อนะ ก็เดี๋ยววันหลังก็จะต้อง ตั้งใหม่นะครับ red dot ต้องตั้งใหม่แล้วยิง รู้สึกว่าอันนี้มันจะไกล ไกลไปหรือเปล่า นี่ครับ เจอปะง่าปะง่าก็เล็งใส่เลย บางทีเผื่อน้อยก็ มีอยู่นัดหนึ่งครับเผื่อ เผื่อน้อยเกินไปก็ข้าม ไม่ใช่ข้ามมุดใต้ท้องปลา ไอ้ที่เหลือเนี่ยข้ามหลังล้วนๆเลยนะครับ ก็ต้องยิงบ่อยๆให้ชินมือนะครับ
เอ้าเมื่อกี้ยังสู้มืออยู่เลย ไปไหนแล้ววะ
ถ้าชินเมื่อไหร่เนี่ยมันแน่
เอ้า
อันนี้เพิ่งใช้ครั้งครั้งที่สองแล้วกัน นะครับพอครั้งแรกไปยิงปลากายนะได้ขึ้นยางยิงสองทีเอง
โว้ย
แต่มาวันนี้นะครับใช้ครั้งที่สองก็ขึ้นยาง
ตัวใหญ่ๆมันไปไหนหมดวะ
ลองยิงดูหลายครั้งอยู่ สำหรับน้าที่
โอ้
ให้ผม แนะนำวิธีตั้ง red dot นะครับผมขออนุญาตติดไว้ก่อน เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ